สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Battlin' Boxer นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราแบบมี Uppercut ทำให้เล่นได้ก็จริงครับ แต่ว่าไม่มี hand trap อย่างอื่นมาช่วยเลยนะ เต็มที่ถ้าเกิดบอร์ดตั้งเสร็จครับ เราจะมีแค่สอง negate ยุคนี้อาจจะไม่ค่อยพอนะ แต่ก็ช่างมันครับ มีเท่านี้ก็ได้เท่านี้นะ มือแรกครับมีเป็นการ์ดจอครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะการ์ดจอมันควรจะแบบว่าสเปรย์มาจากไอ้โปรโมเตอร์ใช่ไหมถ้าขึ้นมือมาก็เล่นไม่ค่อยได้นะยังดีครับมีสเปรเลอร์นะ เราจะไม่ต้องเสียไอตัวพี่เลี้ยงครับ เพราะถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเงี้ยเราลงพี่เลี้ยงใช่แล้วก็ normal ซ้ำอะไรอย่างนี้ พอมีสเปรเลอร์ก็ลงเป็น Uppercut แล้วก็โดดตามก็ได้ แล้วก็มีเป็น Uppercut ครับก็ลงปุ๊บ search การ์ดที่ติดเคาน์เตอร์หรือว่าติดเพื่อนมาขึ้นมือได้ครับ แล้วก็พี่เลี้ยงนะสุดเก่งของเรา ตรงนี้เริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย main หนึ่งครับลงเป็น Uppercut นะ จะ search นะ search เป็นอะไรสักอย่างมาช่วย ตัวนี้เราเป็นเวลเลอร์นะ ก็นิ่งไปโอ search เราก็จะเสียการ์ดไปอีกนะ resolve เลย ช่างมันครับเดี๋ยวเราไปต่อก็ได้ ตรงนี้เราจะเสียไปหนึ่งอย่างละ ตรงนี้มีสเปเลอร์ครับ โดดตามเลย เห็นเพื่อนโดดได้ เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับ เป็นอีโซเดนะ ตรงนี้ครับเราจะไม่เล่นเป็นดัมซี่นะครับ เพราะว่าดัมซี่ของมันจะน้อยเกินไปครับ เพราะงั้นเราตั้งเป็นอีโซเดดีกว่า เพิ่มมือด้วย แล้วก็ทำเป็นพวกรถไฟอย่างเงี้ยมีโคกาฮิเมะในหลุม ก็สเปรย์ยิงมอนได้นะ อีโซเดครับ go text เลย search นรกหนึ่งใบขึ้นมือครับ ตรงนี้ search เป็นสเปเลอร์มาเล่นนะ แต่ว่าสเปเลอร์ที่ search มาจากเอฟเฟกของคนเนี้ยครับ ก็คืออีโซเดมัน search ใครขึ้นมา คนนั้นนะห้ามห้ามเล่นนะเหมือนห้ามสเปรย์ห้าม normal ลงไปอะไรอย่างนี้ ก็เอาไปเล่นตาหน้าก็ได้ หรือจริงๆ search เป็นโปรโมเตอร์น่าจะเก่งกว่า แต่ว่าช่างมันละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปต่อครับ เอฟเฟกที่สองเลย โมเวสมใส่หนึ่งใบครับ แล้วก็สเปรย์โมเวสมใส่กี่ใบก็ได้ใช่ป่ะ แล้วก็สเปรย์มอนนักรบที่ดาวเท่ากับอันนั้นลงไป ตัวนี้เราจะสเปรย์ตัวดาวเดียวนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะโมดูเรนดัลลงไป โมดูเรนดัลครับ สเปรย์ดาวเดียว แล้วก็เป็นคนขี่ม้าครับ เอฟเฟกคนขี่ม้าก็เก็บ เวทสมใส่ได้ เก็บดูเรนดัลมาครับ เพิ่มมือนะ แปลเลย แล้วก็เอฟเฟกครับ search นักรบนะ แล้วก็ระเบิดตัวเองทิ้ง search เป็นโปรโมเตอร์ขึ้นมานะ เอาไว้ในตาหน้า แล้วก็ตรงนี้ครับไม่มีอะไรทำนะ เราก็ไปต่อเรื่อยๆของเรา เป็นโคกาฮิเมะ เอฟเฟกเลยชุบไฟหนึ่งตัว ชุบเป็นพวกมอนพวกนี้แหละเพราะมันไฟทั้งหมดใช่ไหมล่ะ อันนี้น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดไอเนี้ยไม่ติดเทคอีโซเดก็โดดปุ๊บใช่แล้วก็ทำเป็นดัมซี่ขึ้นมาเล่นต่อได้อย่างเงี้ยก็จะเก่งๆนะ แต่ว่า ตัวนี้ไม่ได้ก็ช่างมันครับ ไปต่อเลย เป็นรถไฟนะ ตรงนี้ก็จะมีแค่ถ้าเกิดฝั่งข้ามสเปรย์มอนใช่เราก็จะใช้โคกาฮิเมะชุบยิงได้อะไรอย่างงี้ แล้วรถไฟน่าจะยิงเพิ่มปะถ้าจะไม่ผิด ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็โชคไม่ค่อยดีนะครับ ตรงที่โดนเวลเลอร์นะทำให้แบบเราต้องมาท่านี้ครับเพราะและท่านี้ที่ไม่มี hand trap เนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่า มันมีแค่หนึ่งขัดนั่นแหละ ก็ช่วยไม่ได้ครับพลาดเลย เธอฝั่งข้างครับไม่หนึ่งก็เป็น Purrely นะหมาดำครับเปิดด้วยหมาดำนี้ค่อนข้างเก่งเลย ถ้าการเป็น normal หรือ special ครับสามารถ search การ์ด Purrely หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ นอกจากเวทเร็วครับก็คือ search พวก field กับเวทต่อเนื่องเงี้ย search เป็นแฮปปี้แฮปปี้ก็เก่ง search ครับอ่ะ search เป็น field อ่ะอันนี้ลำบากแล้วไอโคกาฮิเมะในหลุมนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วเพราะว่า field บอกว่ามอน Purrely ที่ special มา turn เนี่ยครับจากการเล็งนะก็คือเราจะเล็งได้แค่คนนี้คนเดียวแล้วเพราะว่าคนนี้มัน normal มา ปากเป็น field เลย มีไมเฟนบนมือด้วยนะไมเฟนนี่ก็เอาเรื่องนะจ่ายห้าร้อยก็โชว์ Purrely การ์ดสามใบ ใช่นอกจากตัวเองให้เราเลือกหนึ่งใบเอาขึ้นมือได้ ก็เลย เป็นพิตตี้นะครับพิตตี้กับสลิปปี้ครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดคิดว่าสลิปปี้น่าจะเหลือสองหรือเปล่าไม่งั้นเอาไปสลิปปี้สามใบน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าเรือจะถือไว้อยู่แล้วนะแต่ไม่เกี่ยวกับเราครับตรงนี้เดี๋ยวเราเอาตัวรอดไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้เราก็เลือกมาหนึ่งใบครับ แล้วก็เต็มที่นะได้เป็นสลิปปี้ครับสลิปปี้ก็ อะไรอ่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบใช่ไหม special Purrely หนึ่งดาวจาก deck ได้ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะนั่งดูอย่างเดียว และตัวนี้ครับด้วยความที่เขามี text special ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวโคกาฮิเมะครับจะขึ้นมาแล้วยิงหมาดำทิ้งเลยนะเพราะว่า หมาดำมันจะมีเทคแปลงร่างที่เก่งกว่านะมันจะเอาเวทในหลุมมาเสียบได้ใช่ไหมล่ะส่วนไอ้หมาขาวเนี่ยมันต้องเอามาเอาจากมือนะ เพราะงั้นเรายิงไอ้หมานี้ทิ้งแหละน่าจะสะดวกกว่า โคกาฮิเมะครับขึ้นเลย ยิงรถไฟทิ้งนะ รีโซฟ โดดขึ้นมา ทีนี้ก็เหลือแค่ลุ้นครับให้ไอ้ Purrely หมาขาวเนี่ยเปิดไม่เจอเวทนะถ้าเปิดเจอเวทของหมาเขาอาจจะสวยได้ ไปเลยสามใบ Purrely Leaf ครับอุระละแล้วก็หมาดำนะอันนี้ถือว่าโชคดีครับเขาจะเอาขึ้นได้แค่ เวทกับดักนะก็คือเอา Purrely Leaf ขึ้นมาครับซึ่งถ้าเกิดเขาไม่มีมอนเอ็กซีที่ไส้มากพอ Purrely Leaf ไม่มีประโยชน์นะ อันนี้รู้แค่มือแล้วว่ามือมีของหรือเปล่า ได้สองใบครับอ่ะแปลว่าไม่มีของนะใบหนึ่ง Purrely Leaf แน่ๆครับส่วนใบนี้น่าจะเป็น hand trap พอ deck เขา hand trap เยอะใช่ปะล่ะ เอาเถอะครับโจเลย โจอุระละนะอุระดีมากๆนะถ้าเกิดขึ้นมันจะเกตดีกว่านี้อีกเพราะว่าไอ้ตรง text special เราจะใช้อุระละห้ามนี้ห้าม special ได้นะแล้วก็ เล่นเพลินๆแต่ว่าช่างมัน main phase ครับใช้เลยโกเทคโคกาฮิเมะครับจะชุบหนึ่งตัวตัวนี้โดนเป็นอิมเปอร์นะเขาเปิดอิมเปอร์ตรงนี้ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าไอ้พวกบนมือเนี่ยเราจะได้เล่นแบบสบายใจเฉิบเลยนะเพราะว่าใบนี้เป็น Purrely Leaf แน่ๆไอ้นี่โดนใบก็ช่างมันครับไม่ชุบก็ไม่ชุบ ไม่ใช่สาระสำคัญอยู่แล้วไปต่อเลย โปรโมเตอร์ครับ ฝากค่ามีมอนนะ special ได้ครับแล้วก็โกเทคทีบิวตัวเอง special สองตัวมา ออกเป็นอัปเปอร์คัตกับ ไอพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าการ์ดจอบนมือละก็โดดไม่ได้นะ อัปเปอร์คัตครับ search ตรงนี้ได้ search สมดังใจหวังแล้วครับเป็นเฟเวลเคาน์เตอร์นะตรงนี้จะค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาแบบตั้งเยอะๆใช่ไหมล่ะแล้วเราใช้เฟเวลเคาน์เตอร์ครับจะ negate Purrely Leaf ได้นะหรือว่าเปิดปุ๊บเพื่อ negate ใบ special ของเขาก็ได้น่าจะพอได้เปรียบอยู่บ้าง แล้วก็เป็นเดปซี่ครับ เดปซี่เลย special search search เป็นตัวชุบเพื่อนนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะไถแล้วไม่ต้อง search ใบคอเคาน์เตอร์เลยขึ้นมาละ เอฟเฟกต์เลยถอดไส้ แล้วก็ normal ครับเพราะเมื่อกี้โปรโมเตอร์สเปรย์ใช่ป่ะ normal เป็นพี่เลี้ยงครับ แล้วก็พี่เลี้ยงให้สิทธิ์ normal ซ้ำครับลงเป็นตัวชุบเพื่อนนะลงปุ๊บชุบเพื่อน ชุบไปใครสักคนที่ตีแรงๆครับก็เป็น uppercut นะพันหก ชุบขึ้นมา อันนี้เราก็ตีก่อนครับตีเสร็จถ้าเขายังไม่แพ้ค่อยเล่นต่อนะตัวนี้เอา damage นะชุดนี้แรงๆครับน่าจบเกมได้เลยเพราะว่าไอหมาขาวมันร้อยเดียวจ้ะพี่เลี้ยงห้าร้อยครับก็ตีเข้าไป แล้วก็พวกตัวเล็กตัวน้อยครับไถเลยนะไล่ damage เหมือนเดิม ใบนี้เป็น Purrely Leaf ครับยังไงก็สบายนะ ก็ประมาณนี้ครับผมคิดว่าอาจจะโชคดีแหละตรงที่เขาเปิดแบบ โชคดีตอนแรกคือตัดสินใจถูกนะที่ทำเป็นพวกเซตไอ้นี่นะเซตที่เป็นพวกโคกาฮิเมะครับเพราะไม่งั้นน่าจะลำบากกว่านี้มั้ง หรือว่าทำเป็นไอคอนเคาน์เตอร์จะเก่งกว่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็โชคดีที่สองครับตรงที่เขาเปิดที่หมาขาวครับเปิดไม่เจอเวทของเขานะถ้าเปิดเจอเวท Purrely ครับน่าจะโดนชุดใหญ่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck Purrely เมื่อกี้นะครับก็ อันนี้มันมาใส่ได้สามใบนี่มันไม่โดน limit ปะ ทำไมเขาไม่ใส่เต็มนะใบนี้เอาจะเก่ง ก็เดี๋ยว main deck ครับใบแรกเป็นเวลเลอร์นะครับแล้วก็ล็อกเบิร์ดสามใบนะแปลกๆนะไม่น่ามีคนเล่น ที่โดนล็อกเบิร์ดป่ะหรือว่ามี deck ใหม่ๆที่มันโดนล็อกเบิร์ดแล้วแพ้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันหมาขาวครับสองใบแล้วก็หมาดำสามครับ แม็กซี่สองอุระสามครับแล้วก็เป็นนิบิลุ ไลนิ่งซอม พัดเก่าครับแล้วก็ฟิลสามนะพวกเวทส่วนใหญ่จะใส่สามอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีดรอปเลตด้วยแล้วก็เป็นแฮปปี้ครับพิตตี้ดิลิเชียครับโดนเหลือใบเดียวนะแล้วก็เป็นสลิปปี้ครับสลิปปี้ใส่สองนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเพราะว่าตอนนี้มันมี combo ใช่ไหมใส่สามใบออกจากเก่ง แล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับสามใบเพียวลี่ลีฟสองครับ โอ้นี่ไม่เคยเห็นคนเล่นเลยโอเทคโคตรยาว ชี้เพียวลี่เอ็กซิสหนึ่งตัวที่ควบคุมอยู่สเปรย์เพียวลี่หนึ่งดาวจาก deck ได้เอฟเฟกต์ negate แล้วก็หลังจากนั้นสเปรย์มอนเพียวลี่เอ็กต้าจาก เอ็กต้า deck ใช่ไหมที่เป็น rank เดียวกันต่างเผ่า ก็คือแบบสเปรย์ไปตัวหนึ่งเงี้ยเหรออาจจะเก่งก็ได้มั้งแล้วก็เสพหนึ่งใบเป็นไส้ด้วย ก็ไม่เคยคนเล่นเลยนะแปลกๆดีเหมือนกันแล้วก็พระเจ้าใหญ่ครับไม่รู้ใส่มากันอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดได้เล่นก็เก่งแหละ เอ็กต้าครับก็จะมีเป็นพวกสองดาวนะเพราะเป็นหมาแมวครับก็เป็นมีคู่นี้ด้วยแล้วก็ ซิลเวียนนี่ใส่มาทำอะไรอ่ะเขาไม่มีหนึ่งดาวป่ะเอาพวกนี้หนึ่งดาวแล้วพวกตัวเอ็กซีไปสองดาวเนาะ แล้วก็มีเกเนติกด้วยครับแล้วก็เป็นพวกหมาแมวเอ็กซีนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มีซุดกับเอล ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Purrely นะครับเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้เริ่มก่อนนะมือแรกนี่ถือว่าพอใช้ได้ครับมีเป็นโปรโมเตอร์นะเอาไว้เล่นแบบ ไอ้นี่ได้แล้วก็มีเป็นดวนเดลด้วยเอาไว้ search ของมาเล่นต่อมี hand trap ด้วยครับเป็นอิมเปอร์นะเอาไว้ในเกะก็ได้เก่งๆนะตรงนี้ เราเริ่มก่อนเลยครับ ปกติจะลงเป็นโปรโมเตอร์ก่อนนะเพื่อ tribute ใช่แต่ตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยไว้ใจครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราลงเป็นพี่เลี้ยงก่อนดีกว่าแล้วลงโปรโมเตอร์ครับ normal summon นะถ้าเกิดโปรโมเตอร์โดนอุระละเราค่อยใช้ดูรันดอลครับเอาสเปเรอร์ขึ้นมาได้ลงมาปุ๊บอย่างน้อยยังได้ตั้งเป็นไออีโซเดหรือไม่ก็เป็นแดมซี่ขึ้นมานะน่าจะพอได้อยู่ก็เผื่อๆไว้ก่อนแหละอยู่ดีก็นึกว่าจะโดนรู้สึกเหมือนว่าจะโดนยังไงก็ไม่รู้ก็เลยแบบเออไม่แน่ใจนะเฮ้ย normal summon ครับลงเป็นโปรโมเตอร์แล้วก็ tribute เลยอ่ะกลัวไปเองอย่างนั้นนะก็ลางสังหรณ์นะบางทีมันก็มีผิดๆกันบ้างก็ไม่เป็นไรครับก็มีไอ้นี่มาช่วยกันก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ตัวนี้ลงเหมือนเดิมครับเป็น uppercut กับการ์ดจอนะครับ uppercut เลย search search เป็นเฟเวลเคาน์เตอร์ขึ้นมาแล้วก็ไปต่อนะเป็นแดมซี่แดมซี่ครับ search เหมือนเดิมเป็นคอเคาน์เตอร์นะเพื่อทำสองใน gauge นะตรงนี้มีอิมเปอร์ด้วยเป็นสามใน gauge นะแล้วก็ไปต่อครับดูรันดอลฮะชี้แล้วก็กดเทคครับ search แล้วก็ระเบิดตัวเองเป็นสไปเลอร์เหมือนเดิมนะแล้วก็เอฟเฟกของเดมซี่ครับถอดนะถอดไปครับไปรอไว้ก่อนเลยแล้วก็สไปเลอร์ครับเห็นเพื่อนโดดได้โดดเสร็จปุ๊บเอ็กซี่ต่อเลยเป็นตัวโซ่นะเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่มีไอพี่เลี้ยงแล้วถ้าเกิดเขาตีมาเงี้ยมันก็ไม่มีตัวช่วยหยุดใช่ไหมล่ะเพราะงั้นตัวโซ่จะช่วยได้ครับโซ่บอกว่าถ้าเกิดมอนเราอ่ะจะถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกอ่ะถอดไส้ที่มันครับการทำลายได้นะก็คือแดมซี่ก็จะถูกทำลายยากนิดนึงเสร็จปุ๊บเซตสามครับเป็นอิมเปอร์นะลงช่องเดียวกับเพนดูลัมครับแล้วก็เป็นคอสเคาน์เตอร์กับเฟเวลเคาน์เตอร์ผ่านเลยเทแฝครับดอเฟสนะถอดเป็นการ์ดจอครับการ์ดจอตกหลุมเก็บโปรโมเตอร์มาเล่นใหม่ตาหน้าไม่หนึ่งครับพอเป็นลูกข่างนะลูกข่างจริงๆถ้าจะ negate ก็ negate ได้นะแต่ว่าด้วยความที่เรามีเป็นอิมเปอร์ครับหรือว่ามีเป็นคอเคาน์เตอร์เงี้ยเราไปรอ negate ตัวไปทางสุดท้ายเลยก็ได้นะเพราะว่าต่อให้เป็นควาซาเงี้ยถ้าควาซาใช้เฟกเรามีคอเคาน์เตอร์ครับเป็นกระดาษเคาน์เตอร์เขาจะ negate ไม่ได้นะก็เปิดปุ๊บแล้วก็ระเบิดทิ้งไปเลยเพราะงั้นเราดูครับยาวๆเป็นตัวโดดตามนะเสร็จปุ๊บ เอ็กซ์ ครับเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Saber ครับ Invoker ตัวนี้ไม่เห็นนานมากนะเมื่อก่อนเก่งมากๆเลยถอดหนึ่งไส้ครับสเปรย์มอนนักรบเลเวลสี่นักรบหรือนักรบสัตว์จาก deck ได้สเปรย์ตั้งกันแล้วก็เอฟเฟกต์โดน negate ไม่รู้เป็น deck อะไรนะพอสเปรย์เป็น Zoodiac ครับอาจจะเป็น Zoodiac ที่ใส่มาที่ใส่ไอ้พวกนี้มาด้วยนะเพราะไอเนี่ยเป็นแบบเป็น one card combo ใช่ไหมเพราะมันสเปรย์ฟรีอะบอร์ดโล่งสเปรย์ได้อะไรเงี้ยก็ยังไม่เสียน้ำมันนะก็สเปรย์เป็น Zoodiac ครับไม่เจอนานมากนะแล้วเดี๋ยวว่าต่อครับตัวนี้ เอ็กซ์ ทับครับเป็น เอ็กซ์ Armor ครับพวกนี้ก็เก่งนะไอตัวปืนใหญ่เนี่ยบอกว่าถอดไส้สองไส้ใช่ไหมแล้วก็ search การ์ดที่แบบติดชื่อ Armor X ได้อย่างนี้ถ้ามันเป็นวัตถุมาถ้าเกิดมาไปเป็นเวทสงสัยให้ใครอ่ะตัวนั้นอ่ะทำ damage ได้ครับ damage คูณสองนะอาจจะเก่งอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกซีต่อครับเป็นตัวลิงใช่ลิงนี่ตีตรงได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ครับตีตรงเลย แล้วก็ไอ้ฟอร์เทครับสองพันห้านะเราสองพันสองครับเขาตีปุ๊บ เรากดเทคตัวโซ่เลยเจ็บก็จริงครับแต่ว่าถอดไส้ได้นะ ถอดไส้การทำลาย เมื่อถอดไส้เพิ่มแปดร้อยครับเป็น สามพัน นะได้ตีคืนได้ เมสองครับทับเป็นลิงตัวใหญ่ แล้วก็เป็นน้องแมว แล้วก็เป็นซุดครับตรงนี้ เขาจะมีเป็นซุดสี่ไส้ครับถอดได้สองทีนะซึ่งปกติถ้าเกิดเราไม่มีเคาน์เตอร์ครับเราเปิด Imperm ใช่เขาถอดคู่แรกเราใช้ Imperm เขาจะถอดคู่สองครับแล้วก็ล้างบอร์ดได้นะแต่ด้วยความที่ รอบนี้ครับเรามีเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะ ซุดครับใช้เฟกถอดสองไส้จะล้างบอร์ดครับเรามีคอเคาน์เตอร์ครับ ใน negate และทำลายนะตรงนี้เขาจะถอดครั้งที่สองไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นกับดักเคาน์เตอร์ครับ speed เราสูงกว่านะ resolve เลย ก็บึ้มของเราทิ้งครับแล้วก็บึ้มซุดทิ้งไปเลย เสร็จปุ๊บสเปรย์เป็นเจ็ดเก้าครับเพราะเจ็ดเก้าเนี่ยแต่ตาหน้าเราจะหาทางเก็บของมาเลยจ้ะถ้าเกิดเจ็ดเก้าถูกทำลายปุ๊บมันจะได้เก็บตามไส้นะแล้วก็ยัดไส้เพิ่มพลังได้ด้วย ลงต่อครับเป็นตัวถือดาบนี่แล้วก็เอ็กซิต่อครับเป็น น้องผู้หญิงคนนี้ทำอะไรได้ไม่รู้นะแล้วก็มีเซตใบหนึ่งด้วย ทำอะไรได้เนี่ยเธอละครั้งสามารถถอดหนึ่งไส้แล้วก็ชี้ Zoodiac หนึ่งใบจากหลุมชุบขึ้นมาอ๋อถอดชุบเพื่อนนะ แล้วก็ชุบขึ้นมา ชุบเป็นตัวแกะเนี่ยแกะไม่ไม่รู้ทำอะไรได้นะเทคพวกนี้ยาวมากๆเลยเสร็จปุ๊บก็เอ็กซิต่อครับ เป็นไดเดนนะ speed สองครับถอดหนึ่งไส้ยิงการ์ดได้หนึ่งใบ เซตหนึ่งครับอ๋อไม่ใช่ยิงการ์ดสิมันจะยิงมอนมอนหงายใช่ไหมหนึ่งใบตัวนี้ครับยิงมอนไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าถ้าเกิดเขายิงมาปุ๊บเรามีตัวโซ่ครับถ้าของเราจะถูกทำลายด้วย battle หรือ effect card ถอดกันทำลายได้สบายๆนะ เอาเถอะครับจัวโอโจโมสเลยนะจัวเสือนรกนะเก่งมากๆเอฟเฟกต์ไดเดนเลย ถอดจะยิงครับ เขาจะยิงเจ็ดเก้านะจริงๆปกติตรงเนี้ยถ้าจะปล่อยเจ็ดเก้าถูกทำลายปุ๊บเนี่ยเราได้เก็บของมาเล่นใช่ไหมแต่ว่า เรา การทำลายดีกว่าตัวนี้ได้พลังใหญ่ด้วยแล้วก็ได้มอนเอาไว้ตีด้วยตัวหนึ่ง การทำลายครับ แล้วก็เพิ่มพลังนะสามพันแปด ตัวนี้ฝั่งข้ามมี monster ครับเราลงโปรโมเตอร์แบบ special ได้สเปซเลย แล้วก็โปรโมเตอร์ครับไปต่อนะ สองตัว เป็นอัปเปอร์คัทครับอัปเปอร์คัทเสิร์ฟเพื่อนได้ ตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นโซเลมสไตล์นะครับเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะจ่ายพันห้าครับ negate การใช้เฟกมอนได้ใช่ไหม แล้วก็ทำลายทิ้งตรงนี้เขามีกับดักเคาน์เตอร์ครับ speed เท่ากันนะเรามีเฟเวลเคาน์เตอร์ครับเปิดปุ๊บ negate ไว้กับดักได้ ก็เปิดเลย negate ทิ้งครับ แม้แต่พระเจ้าก็หยุดยั้งเราไม่ได้นะ resolve เลย ก็ในเก็บไปครับ และทีนี้จะดีมากๆเลยนะ เพราะว่า ตัวนี้เรามีกับดักเคาน์เตอร์หลุมครับ ถ้าเกิดไอ้ Uppercut เนี่ยมันตกหลุมอ่ะ มันจะได้เฟกข้างล่างนี้ อันแรกก็ที่ชุบเพื่อนเมื่อกี้ใช่อันที่สองครับคือเอากับดักเคาน์เตอร์หนึ่งใบอ่ะ ที่ติดชื่อเคาน์เตอร์ครับ เอามาเซตได้เลยก็คือ เราจะเอาเฟเวลเคาน์เตอร์มาเซตก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราหาทางเอาไอ้นี่ลงหลุมได้ครับ เราก็จะ search เคาน์เตอร์ขึ้นมาได้อยู่ดีนะ เป็นแบบการวนกับดักเคาน์เตอร์ ตัวนี้เขาเปิดต่อครับเป็น Full Armor X ครับ ไอ้นี่ทำอะไรได้เนี่ย ถ้ามอน X อยู่บนสนาม X ทับได้เลยใช่ไหม แล้วก็ มีการรีมูฟมาจากหลุม ชี้มอน X หนึ่งตัวครับ เอามอน X หนึ่งใบในหลุม มาเสียบข้างหลังได้เป็นเวทสวมใส่ เสร็จปุ๊บตัวที่เสียบได้พลังเพิ่มเท่ากับพลังตัวที่เสียบ แล้วก็ถ้าเกิดมอนที่เสียบอยู่ครับจะถูกทำลายก็ ถอดใช่ไหม ทำลายใบนั้นแทนได้อะไรอย่างนี้ เอ็กซีทับครับ เป็นตัวพึ่งนะ พึ่งนี่ก็ น่าจะเอา สองพันห้าร้อย เฉยป่ะ เพราะดูไม่น่ามีเทคนะ มีครับ เอามาตีเจาะใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้เป็นมอน เอ็กซี ครับ ถูกทำลายด้วยการ์ดฝั่งข้าม สามารถชี้มอนเลเวลห้าหรือต่ำกว่าหนึ่งใบจากหลุม ชุบขึ้นมาได้ อ๋อ ถูกทำลายชุบเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆหาทางเคลียร์แล้วกัน ตัวนี้เราไปต่อครับ เพราะพวกนี้พลังใหญ่นะ สองพันห้าร้อย ครับ เราตีผ่านแค่ตัวเดียวนะ ตัวนี้ก็ต้องลง Uppercut เลยครับ ตัวนี้เสียดายนี่นะ ตอนแรกกะว่า เอ็กซี แค่นี้ใช่ แล้วก็ลงเป็นตัวชุบเพื่อนครับ ลงไปปุ๊บชุบเพื่อนต่อได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่า ช่างมันครับ เท่านี้ก็เท่านี้นะ ใช้เอฟเฟกของโปรโมเตอร์ครับ รีมูฟจากหลุม เพิ่มดาว แล้วก็ไปต่อครับเป็น General Kaiser ครับ เพราะว่า deck เขาอ่ะเป็น deck Xyz ใช่ไหมล่ะ General จะช่วยได้ครับ ก็จะ ถอดไส้กัน Xyz กันอะไรพวกนี้ได้เนาะ พลังใหญ่ด้วย เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกของ เจ็ดเก้า ครับ เอาในหลุมมาเสียบเป็นไส้นะ เพราะเวลามันถูกทำลายอ่ะ เราจะได้เก็บการ์ดในหลุมเราเท่ากับจำนวนไส้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดมาถูกทำลายครับ ก็ได้เก็บสองใบนะ ไปเถอะเลย ตรงนี้ตีใส่ตัวพึ่งครับ ตรงนี้ลืมไปนะว่าเขามี Full Armor Xyz อยู่ สามารถรีมูฟครับ แล้วก็เอาพวกตัว Xyz มาเสียบได้ โอ้เสียบไปสุดเลยนะ ใหญ่สุดๆ แล้วก็ด้วยความที่จำนวนมอนมันไม่เปลี่ยนครับ ก็หยุดไม่ได้นะ ตีไปก็ไส้หมดเลย ไม่มีไส้ให้ถอดละ ก็ถูกทำลายไป ช่วยไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เราเคลียร์ตอร์ปิโดทิ้งก็ได้ ก็เอาไคเซอร์ครับตีเข้าไปเลย แล้วก็เจ็ดเก้าครับตีนี่ทิ้งไปนะ เคลียร์บอร์ด เอฟเฟกของไอ้นี่ทำอะไรได้ ถ้าการไปที่ถูกทำลายด้วย battle หรือการเอฟเฟกสามารถชี้ มอน Zoodiac หนึ่งใบจากหลุมขอสเปรย์ได้เนาะ main สองครับ ใช้ search นักรบนะครับ เพราะไอ้คนนี้ใหญ่มากๆนะ สู้ไม่ได้ search เป็นพี่เลี้ยงครับ เดี๋ยวใช้พี่เลี้ยงช่วยเอา เพราะถ้าเกิดมามีเวทเสียบอยู่เนี่ย ถ้าเขาตีปุ๊บใช่พี่เลี้ยงโดดไปบล็อกการโจมตีแล้วก็รีมูฟทิ้งครับ ข้างหลังจะหลุดนะ มันจะกลับมาพลัง สองพันห้าร้อย เหมือนเดิม น่าจะพอเคลียร์ได้ เม็ดหนึ่งครับเธอฝ่ายนะ โอ้มีเป็นเวทเลยนะ Armor Exceed ทำอะไรได้เนี่ย ชี้มอนหงายหนึ่งตัวที่ควบคุมอยู่ แล้วก็มอน Exceed ในหลุม เอาเอามาเสียบข้างหลังได้ใช่ไหมแล้วก็ได้เฟกข้างล่างปะเพิ่มพลังตามนั้นแล้วก็ได้ธาตุด้วย แล้วก็ในช่วงจบ damage step ถ้ามอนที่เสียบโจมตีสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงหลุม อ๋อ ตีซ้ำได้ทีหนึ่งเนาะ เสียบเป็นตอร์ปิโดครับ ไอ้นี่ค่อนข้างเก่งนะ เพราะตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดมาเสียบอยู่กับใครครับ แล้วคนนั้นทำ battle damage ได้อะ damage คูณสองนะ ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดตีเข้า life โดยตรงอะจะเจ็บห้าพันเลยนะ แรงมากๆแต่ว่าพลังมันยังเจ้าอยู่นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปเถอะครับ ตัวนี้เขาเอาตัวใหญ่ตีมาก่อนนะ ซึ่งก็ถูกหลักครับ เพราะถ้าเกิดเขาเอาตัวเล็กตีมาก่อนเนี่ย เราจะใช้พี่เลี้ยงใช่โดดปุ๊บบล็อก damage ตัวนี้ แล้วก็รีมูฟตัวนี้ทิ้ง ก็จะจบเลย แต่ว่าเขา เล่นเป็นนะ ก็เอาตัวใหญ่ตีมาก่อนครับ เราใช้พี่เลี้ยงครับ บังคับทับนะ โดดปุ๊บแล้วรีมูฟทิ้งนะครับ เดี๋ยวจบ turn กลับมาใหม่ก็พลังน้อยละ อันนี้ก็โดนตีตายไปช่างมัน แล้วก็ main สองครับ Exceed ต่อนะ เป็นน้องผู้หญิงนี่เหมือนเดิม ตัวนี้ครับ เอฟเฟกของเจลอไคเซอร์ครับ ถ้าเกิดมีการ special แบบไม่ขึ้น chain ครับ ก็พวก Synchro Exceed Link อะไรพวกเนี้ย ถอดสองไส้จากมันครับ negate ทำลายได้ ก็คือ negate ทิ้งเลย จะได้ไม่ต้องขึ้นไดเดนให้วุ่นวายครับ หรือจริงๆตามหลักควรจะไปรอ negate ไดเดนหรือเปล่า แต่ว่าช่างมันถอดไปแล้วก็ถอดไปเลย เพราะเรายังเหลือ Imperm นะ ถ้าเป็นไดเดนจริงครับ มันจะมีแค่ไส้เดียวใช่ เราค่อยใช้ Imperm negate ตรงนั้นก็น่าจะพอได้เหมือนกัน ทำลายไปเลย แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ Uppercut ครับตกหลุมด้วยเฟกการ์ดนะ เลือกได้ครับว่าจะชุบเพื่อนหรือจะกับดักเคาน์เตอร์มาเซตได้ ตรงนี้ เราถอดใบนี้ไม่ทันนะ ก็เลยเอามาเซตได้แค่ เฟเวลเคาน์เตอร์ครับ แต่ในเกมเวทกับดักก็พอใช้ได้มั้ง ตรงนี้เขามีบาลาดนะ บาลาดก็เป็นใบใบที่เก่งครับ ชี้การ์ดหงายหนึ่งใบทำลายทิ้งจากสเปซทูเดียชี้ตัวเองได้ด้วยนะ มันก็เท่ากับเป็นใบ search หนึ่งใบนั่นแหละ ก็เทคเลย ชี้ตัวเองครับทำลายสเปซสเปซเสร็จปุ๊บถ้าเป็นไดเดนครับ ไดเดนก็ ถอดแล้วก็ทำลายมันตั้งตีได้เนาะ ตัวเขาถอดครับ ก็เล็งเป้าครับ เล็งเป็นเจเนอเรลครับ เจเนอเรลก็ช่างมันครับเพราะไม่ได้ใช้แล้วนะ มาเหลือแค่ไส้เดียวทำอะไรไม่ได้ เก็บ Imperm ไว้ใช้แบบขับขัดดีกว่า เพราะยังไงตอนนี้เรามีเป็นชุบเพื่อนด้วย เดี๋ยวตอนหน้าเข้าเธอครับ ลงปุ๊บชุบเพื่อนเราก็เล่นต่อได้แล้วสบายๆ ตัวนี้เขาไปต่อนะ Exceed ทับครับเป็น Exceed Armor for Test ไอ้พวกเนี้ยมันบอกว่า turn ละครั้งใช่ไหมสามารถเอามันมา Exceed ทับมอน rank สามหรือสี่ได้ จริงๆอาจจะน่าใส่ป่ะเพราะละครเราเป็น rank สี่หมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกัน อ่ะเขาผ่านนะครับ แล้วก็ End Phase นะ เอฟเฟกพี่เลี้ยงครับ เอาตัวที่รีมูฟไปเอาคืนมา ตัวนี้พลังเรา สองพันห้าร้อย ครับ แต่เดี๋ยวเรากดเทคใช่เอาในหลุมมาเสียบ ก็จะเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นสองพันหกร้อยนะ มอนน่าจะใหญ่กว่าละ จัวครับ อ่ะ ตรงนี้เมื่อตะกี้คิดยุ่งยากครับว่าจะเคลียร์นี่ยังไงให้ขาดนะ เพราะว่าถ้าเราตีมันตายเงี้ย เขาจะชุบหนึ่งตัวครับ ซึ่งจะยุ่งยากนะ ตรงนี้เราจั่วเป็น เอ็กซ์ ที่พอครับ ง่ายเลย เดี๋ยวเราดูดมันมาเสียบเป็นไส้ ทีนี้ก็จบเลย เพราะงั้นตรงนี้เราไปสบายๆนะ ลงเป็นชูเพื่อนครับ ชูอัปเปอร์คัตขึ้นมาอัปเปอร์คัตจะได้ search ด้วย search เลย ตัวที่โดนเป็นอุลาลานะก็ไม่เดือดร้อนครับเพราะตัวที่บอร์ดเราเต็มนะ search นี่เหมือนเป็นโบนัสเฉยๆ resolve เลย ก็โดนในเกตไปช่างมัน เป็นแดมซี่ก็ได้ แดมซี่ครับเมื่อลง search เหมือนเดิม search เป็นพี่เลี้ยงนะเผื่อพลาดพลั้งครับได้มีตัวช่วยหยุดเหมือนเดิมนะ แล้วก็กดเทคเจ็ดเก้าครับเอามาเสียบเป็นไส้เพิ่มพลัง ที่เราได้ตีผ่านแล้วครับเดี๋ยวเราตีไอ้ตอร์ปิโดนี่ทิ้งนะแล้วก็ใช้เป็น Import ครับดูดไอ้นี่มาเสียบแล้วก็ได้ตีต่อได้ ตีเลย ก็ได้ร้อยหนึ่งครับ จบเสร็จปุ๊บก็ใช้ Import ครับดูดมา แล้วก็เอาแดมซี่ตีครับตีต่อ อ่ะเรียบร้อยนะ ก็ฝ่ายค่าของหมดแล้วครับฝั่งเราของยังเต็มๆอยู่เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Zoodiac ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ ของใหม่นะก็ค่อนข้างเก่งนะ engine เมื่อตะกี้มันมีแบบไอตัวใหญ่ของมันด้วยตัวนั้นค่อนข้างเก่งเลยก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็น list deck ของ deck Zoodiac เมื่อตะกี้ครับก็ดูไปดูมาก็เป็น deck Zoodiac แบบ ส่วนใหญ่นะแล้วก็ใส่ engine นี้มาเป็น engine เสริม แล้วก็เวทโหโหน่าดูนะมีเป็นโคลอเซียมด้วยเหลือใบเดียวก็ยังใส่นะแล้วก็เป็นพระเจ้าครับพระเจ้าเยอะมากๆนะแปลกสุดๆก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซีนะสามใบแล้วก็ลูกข่าง ลูกข่างก็ one card combo นะทำเป็นแบบไอดีได้เลย เอ ซี rank สามหรือว่าไอดีได้ลิงก์ได้มั้งใช่ไหมไม่น่าห้ามนะ ถัดมาก็เป็นตัวโดดครับถ้าเกิด control มอนธาตุลมครับโดดได้ก็คือไอ้ลูกข่างนี่แหละ อุระสามครับแล้วก็พวก Zoodiac นะไอ้เป็นตัวหนูไอ้ใบเดียวนะน่าจะเก่ง แล้วก็คนนี้ไปขายกระต่ายใช่ไหมแล้วก็งูครับ คนนี้ไม่รู้เป็นตัวอะไรเลยนะ แล้วก็นี่เป็นตัวเป็นแกะใช่ไหม แกะหรือแพะสักอย่าง แล้วก็เป็นนิบิลูครับ ไฮมูฟหัว deck นะสิบใบแล้วก็เป็น Armor Exceed เขาใส่อย่างละใบครับที่ใส่ใส่อย่างละใบเพราะว่าไอตัวตอร์ปิโดเนี่ยมันถอดไส้แล้ว search ได้ครับถอดสองใบใช่ไหมก็ search สองใบขึ้นมือเลยสอดสองใบนี้ขึ้นมือเลยเล่นต่อยาวๆนะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นไคเซอร์โคโลเซียมครับ ก็ถ้าเกิดเขายืนมอนตัวเดียวเนี่ยเราก็จะลงมอนได้แค่ตัวเดียวสู้ยากเหมือนกันนะแล้วก็เป็น ไอ้นี่ครับรอยแยกนะบาลาดครับสามใบหนังสือหลับอิมเปอร์แล้วก็เป็นฟูลเมอร์เอซีนะ พระเจ้าใหญ่ครับและพระเจ้าพันห้านะมีเป็นเลรีบูทด้วยแล้วก็เป็นไอ้นี่เป็น floodgate ใช่ไหมถ้ามอนเลเวลหก หรือมากกว่าสเปลมาตัวนั้นจะตีไม่ได้ครับแล้วก็ ห้าม active effect ด้วยก็เป็นเหมือนเป็น floodgate ไว้สู้คาชาละมั้ง ก็ถ้าเกิดสู้คาชาน่าใส่มาเยอะกว่านี้นะ ก็ main deck ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดู extra deck นะ extra deck ก็เป็น Missing X Saber เมื่อกี้ครับแล้วก็พวก X ของพวก Zoodiac นะ ไดเดนนี่ปลดสามนะแต่ว่าใส่แค่สองน่าจะพอเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้เล่นครับแค่สองตัวก็เก่งมากนะ แล้วก็ไอ้นี่ตีตรงเมื่อกี้แล้วก็พวกนี้น่าจะมาทับเฉยๆครับแล้วก็พึ่งครับไอ้นี่ก็เป็นเทคที่เอามาทับเหมือนกันนะ ตอร์ปิโดครับ แล้วก็คนนี้ใครเนี่ยฟูอาร์เมอร์น่าจะเป็นแก๊งฟูอาร์เมอร์นะไอ้นี่คนนี้คนนี้บอกที่เก่งถ้าเกิดมีการเอาเวทสมใส่มาใส่ที่มันอ่ะจะได้ดูดมอนฝั่งข้ามมาเสียบเป็นไส้มั้งถ้าจะไม่ผิดอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เลข เอ็กซ์ ก็ต้องมีซุดนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Zoodiac นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ